ปัจจุบันรับราชการเป็นอาจารย์อยู่ที่ราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีค่ะ ตัวเองเนี่ยก็เป็นอาจารย์ก็อยู่กับนักศึกษา ซึ่งก็มีหลายเจนอยู่แล้วเหมือนกัน ก็เลยมองเขาเนี่ยเหมือนลูกเหมือนลูกศิษย์หรือเหมือนลูกเราอะค่ะ ตอนซีซั่น1อะเห็นโฆษณาแต่ว่าไม่กล้าตัดสินใจมา ก็คิดว่าคงจะต้องแบบคนที่แบบเก่งๆสุดยอดแล้วถึงจะมาแข่งขันกัน แต่พอมาดูซีซั่น2อะค่ะก็ดูจากการประชาสัมพันธ์ที่เขามีสัมภาษณ์จากซีซั่นที่ 1 ว่ามาแล้วเนี่ยมันได้อะไรกว่าที่คิด แล้วก็ประกอบกับมองว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ระบบการเรียนการสอนในลักษณะของการที่เราอาจจะไม่ต้องการปริญญาบัตรแล้ว แต่ว่าเราต้องการความรู้ที่จะ upskill เอาไปใช้ในการทำงานของเรา แล้วเราก็ต้องการแบบระยะเวลาอันรวดเร็ว งั้นถ้าเรียนในมหาลัยอาจจะใช้เวลาหลายปี แต่มองว่าอันนี้มาโครงการนี้ประมาณ 1 ปี แล้วมีโอกาสที่จะได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้อย่างทันเวลาค่ะ การเรียนนั้นไม่ใช่เรียนแบบทฤษฎี แต่เรียนด้วยการปฏิบัติ แล้วก็เป็นลักษณะของการเรียนแบบช่วยกันเรียนก็คือเป็น community คือนอกจากที่ในเวลาในโครงการแล้วอะค่ะนอกโครงการเนี่ยเรายังเป็นเครือข่ายที่ช่วยกันกลับไปจากพี่กลับไปทำงานเนี่ยค่ะสามารถ contact กับน้องๆในโครงการนะคะมาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆ งานบริหารที่มหาลัยงานเกี่ยวกับทางด้านวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ครับถ้าสำหรับผมผมคิดว่าการที่มาเข้าร่วมโครงการอบรม AI แบบนี้ครับคือมันไม่ใช่เรื่องที่เร็วเกินไปสำหรับนักเรียนในระดับชั้นม.ปลายเลยครับเพราะว่า ในปัจจุบันนะครับคือเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปมากคือถ้าเราไม่ดิ้นตามเราก็จะไม่ทันผมคิดว่าคือประสบการณ์ที่จะได้จากโครงการนี้ครับ คืออย่างน้อยคือเหมือนมีประโยชน์กว่าการที่เราแบบนั่งเรียนในห้องเรียนเฉยๆครับก็คือเราจะได้ความรู้นอกห้องเรียนที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตจริงครับสิ่งที่ผมได้กลับมาจากโครงการ SuperAI นะครับก็อย่างแรกเลยก็คือประสบการณ์การทำงานครับเนื่องจากว่าภายในเลเวล3ครับ SuperAI ก็จะมีการฝึกงานครับดังนั้นก็คือเราก็จะได้รับประสบการณ์ในการทำงานตั้งแต่อยู่ในวัยเรียนครับก็จะทำให้เราได้ใช้ประโยชน์นี้ในตอนที่เราทำงานจริงๆได้ครับ
ทำงานที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชกรุณ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ อ๋อจริงๆงานโรงพยาบาลเนาะจะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยเนาะทั้งทางการแพทย์ นะครับการรักษา รวมถึงข้อมูลต่างๆซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับ ต้องการจะเอา AI เนี่ยมาช่วยนะครับเป็นคำว่าช่วยเนาะเพื่อให้นะครับคุณภาพชีวิต หรือการรักษา หรือเรื่องเกี่ยวกับการทำงานต่างๆเนี่ยดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็ความฝันของจูค่ะจูอยากเปิดร้านเบเกอรี่ค่ะของตัวเองค่ะก็ AI เนี่ยเราสามารถเอาไปเก็บข้อมูลลูกค้าเนาะวิเคราะห์เป็นของเราเองได้เพื่อที่การเนี่ยเราเอาไปสามารถ predict ได้ว่าสมมติว่าวันจันทร์ลูกค้าอาจจะเป็นกลุ่มประเภทนี้เยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถเอาไป manage stock ได้เนาะว่าวันนี้เราควรจะสต็อกของประมาณไหน
ต้องบอกว่าเราอะชอบมากจากการที่เขาให้เราลงมือปฏิบัติจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าจากทฤษฎีเนี่ยเรารู้แค่บางส่วนเนาะแต่ว่าพอเราลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยเรากลายเป็นว่าเราขยับเลเวลจากตัวเองอาจจะมีเลเวลแค่ 10 ตอนนี้คือแบบเกือบ100เลย แล้วก็ได้connection กับเพื่อนๆในโครงการด้วยค่ะ มาจากทุกสารทิศเลยทั้งที่พี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่น้องๆที่เป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้าน AI กันมากขึ้นค่ะ
ก็คือไม่คาดว่าจะมีความรู้สึกที่ดีมากขนาดนี้นะคะ พอหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือมันเป็นระบบการเรียนการสอนที่เหมือนเรากำลังตามหา
จริงๆประทับใจตั้งแต่วันแรกที่สมัครเลยเนาะทั้งพี่สตาฟทั้งอาจารย์นะครับรวมถึงโจทย์ต่างๆ ทุกท่านเนี่ยเต็มที่กับโครงการนี้มาก
โครงการนี้รับรองว่าคุณจะได้มากกว่าความรู้ และได้มากกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยค่ะ
โครงการนี้นะคะก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้เนาะแม้ว่าจะไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยค่ะ ก็คือจบจากโครงการนี้ออกไปเนี่ยก็สามารถนำไปเป็นโปรไฟล์สมัครงานได้เลยค่ะสำหรับถ้าใครอยากย้ายสายงานค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเข้าร่วมโครงการ SuperAI Season 3นะครับโครงการนี้คือเราไม่จำเป็นต้องแบบเก่งหรือว่าแบบเป็น professor อะไรเลย เราแค่แบบมีใจรักครับ AI ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดครับ
ผมรับรองนะครับว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยผมว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ AI